กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Mr.Burgerman แล้ววันนี้เราอยู่กับ map Anime World Tower Defense นะครับผมเป็น map ใหม่นะครับผมซึ่งผมจากที่ผมเห็นก็น่าจะเป็น map แนวแบบป้องกันฐานนะครับผมน่าจะคล้ายๆแบบ All Star ครับอนิเมะแล้วก็ป้องกันฐาน อันนี้คือการเล่นครั้งแรกของผมครับถ้าผมไม่รู้อะไรก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเรามาดู อย่างแรกครับที่ผมเห็นคือหน้า UI นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบเป็นธาตุนะครับผมแบบ สายฟ้าชนะไอ้นี่นี่นี่อะไรชนะอย่างนี้นะครับผม ข้างล่างก็จะเป็น เริ่มเกมมาน่าจะให้เราประมาณ5ตัวนะครับผมมีนารูโตะยูจิโกคูลูฟี่แล้วก็อิจิโกะนะครับผมซึ่งแต่ละตัวก็น่าจะมีธาตุอยู่บนหัวนะครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น เลเวลชื่อ อะไร setting music ผมขอปิดนะครับผม กราฟิกแล้วก็มีโค้ดนะครับผม แล้วก็มีกาชาเอาไว้สุ่มตัวละคร เริ่มมานะให้นี้นั้นนะพอ เอา ตู้ไหนดีอะ ผมอยากได้กิมจอผมชอบบีดนะครับ เอากิมจอเลย สุ่มได้ไหม สุ่มได้ไหม อ่ะ ว้าเกลือคือเปิดกาชาผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็นเหมือน น่าจะแบบใส่ตัวละครเข้าไปแล้วก็จ่ายตรงนี้ก็น่าจะได้เงินแบบเอาเงินจ่ายมาก็ได้ตัวอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นการอัปเกรดนะ ใช่ไหม นี่ไง จริงนะ จากเนี่ยยูจิอัปเกรดก็สุคุนะใช้เงิน 250,000 อย่างเงี้ยแล้วก็แบบใช้อันนี้แล้วก็ใช้นี้นี่นี่นี่ในการทำ อะไรอย่างงี้ น่าจะใช่นะครับผม ก็วิวัฒนาการได้หลายตัว ตอนนี้ตัวเริ่มแรกน่าจะมีแค่2ตัวครับยูจิกับโกคูแล้วก็มีไกด์ ซึ่งเราไม่ดูครับ อันนี้เป็น material ก็ค่อนข้างสวยนะครับผมอันนี้จะเป็นระบบเติมเงินนะครับผม เป็นทีมให้เราเลือก ใช่ไหม ใช่จริง โอ้ ค่อนข้างปิงเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอย้ายอนุญาตขออนุญาตย้ายเซิร์ฟแป๊บนึงนะครับผม เซิร์ฟวันนี้มัน ping นะโอเคตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับผม ก็เซิร์ฟนี้ก็ไม่ ping มากนะครับผม90เดี๋ยวเราจะลองอันนี้จะเป็น Warp of Temple รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะแบบเป็นเมืองครับเหมือน เมืองเฟดอาราบาต้าหรืออะไรสักอย่างนะครับผมทะเลทรายทะเลทราย น่าจะมาจากเฟด แล้วเข้าไป อ๋อน่าจะเป็นเหมือนแบบ story mode ของ All Star นะครับผมเป็น เข้ามาแล้วก็จะให้เรามี Story Infinite Boss แล้วก็ Event นะครับผมเราก็ลองเล่นกัน อันนี้น่าจะเป็นด่านของ ตัวอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวสร้างอ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาใน map เรียบร้อยนะครับผม มี cash อะไร เงิน เนื้อเหรอ แล้วก็สกอร์ น่าจะเป็นเหมือน damage ของ All Star นะครับผม แล้วก็ผม เพิ่งไปเห็นมาเมื่อกี้นะครับผม ก็คือ มีกิว ปากิว ผมก็ skip ผมมีเงินอยู่500นะครับผม วางเป็นอิจิโกะนะเอามาหน่อย ถ้าจากการคำนวณของการที่ผมเล่น All Star มานานนะ นี่ผมจะวางไว้ skill ค่อนข้างสวยเลยนะครับผม สวยมากเลยนะครับ ตีทันไหมเนี่ย โอ้ ทัน คือระยะมันก็จะ กว้างนะครับผม เนี่ย นี่คือระยะมันสิ้นสุดตรงนี้นะครับผม เราลองอัปเกรดมัน มี clone first last strongest weakness ใกล้ที่สุดนะครับผม ก็เหมือน คล้ายๆ All Star เลยนะครับ เรากด skip ไปเลย มีปุ่ม auto skip นะครับผม แล้วก็อะไร ability by friend น่าจะอะไรสักอย่างนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้จะมีแบบถั่วกับเนื้อ น่าจะแบบว่าให้อาหารไหม แล้วเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย กด shift วิ่งตรงนี้ อ๋อ จะเป็นการแบบจุดเกิดนะครับผม โอ้ย อิจิโกะเก่งนะเนี่ย เอาเป็นขั้น2เลยแล้วกัน ขั้นนี้ ก็ ตีค่อนข้างช้านะครับ 4 วิ แต่ damage ก็ 270 ก็อาจจะเป็นก็มาเป็นตัวเริ่มต้นก็นะครับผม เดี๋ยวเรา มาลองวางเอาเป็น ยูจิแล้วกัน วางไว้ตรงนี้ มาดู skill ยูจิกัน ยูจิจะเป็นการ warp ไปต่อยนะครับ นี่ warp ไปต่อย ตีเป็น first นะครับผม อัพอิจิโกะ อิจิโกะ max อ้าว หลุด ไม่ เฮ้ย เลือดฐานเรา 250 นานนั้นนะครับ ปล่อยเข้าได้อยู่ ไม่เป็นไร โอเค อันนี้อิจิโกะเราก็อัพเต็มเรียบร้อยนะครับผม damage 400 3.5 วงก็เท่านี้ แล้วก็ ก็เป็น AOE โคนนะครับผมเดี๋ยวเราต่อวางยูจิ ดูมันจะเปลี่ยน skill ไหม เอาเปลี่ยน skill แล้ว อันนี้เป็นการโจมตีรูปแบบโคนนะครับ เป็นการพุ่งเข้าไปแล้วแบบจวกท้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเป็นตัวตีพื้นนะครับผม สองตัวนี้ก็เป็นตัวตีพื้น ตอนนี้ยูจิ max แล้วครับผม เรามาดูตัวต่อไปเป็นโกคูโกคูนี่เป็นตัวตีแอร์นะครับผม เป็นการชาร์จพลังขึ้นเต่าเป็นธาตุสายฟ้า อันนี้เป็นธาตุอะไร สีม่วงนี่คืออะไรพลังจิตอะ สีฟ้านี่อาจจะเป็นน้ำ เราอัพโกคู โกคูก็ตีเป็น first นะครับผมตี3วิ เร็วกว่าออสตานะครับ อันนี้อัพมาเป็นไคโอเคนละ ก็ยังคงตีแบบ first อยู่ตอนนี้อัพ max แล้วครับ โกคูจะเป็นตัวตีแอร์นะครับ แต่เป็นแบบเป็น first นะครับผม damage ก็แรงครับผม แต่น่าจะใช้เงินอัพเยอะ เรามาดู ลูฟี่ มากี้ลูฟี่ เป็นตอนยังไม่ทำสคริปต์นะครับเนี่ย เป็น AOE โคนะครับใช้หมัดอย่างยืด อัพเปลี่ยน skill ก็ลูฟี่รู้สึกจะไม่เปลี่ยนแล้วก็ตีพื้นเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมาดู นารูโตะ นี่ โฮคาเงะของเรา ตอนนี้เป็นตอนเด็กนะครับ เป็นการเรียก วันนี้ผมขายโกคู skill มันอลังการไง เป็นการเรียกร่างแยกมาแล้วก็อุ้ย skill นารูโตะนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมรู้ตัวผมก็ชอบนะครับผม แล้วก็ คนที่สเปคอะไรเครื่องไม่ดีก็อาจจะมี lag ก็ปิดน่าจะมีปุ่มปิดเอฟเฟกต์ไหมนี่นะเป็น low graphic อยู่ตรงนี้แล้ว visual effect setting คืออะไรไม่รู้ เปิดไปอะไรกัน อัพนารูโตะอ่ะนารูโตะก็โจมตีเป็นโคนนะครับ อันนี้อัพเต็มแล้ว ดูดิ อ๋อก็เป็น skill เดิมนะครับผม ก็หมดแล้ว เรารอ wave ผมว่า อิจิโกะเนี่ย เก่ง เพราะว่าผมชอบอิจิโกะเพราะฉะนั้นผมก็จะ วางอิจิโกะเยอะๆแล้วก็คือว่าที่ผมจะบอกก็คือที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานเนี่ยคือไม่ใช่ว่า ผมแบบ ไอ้นี่นะแบบไม่ได้จะแบบบิดหรือไม่ได้จะอะไรนะแต่ผมแบบ มันเปิดเรียนแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ มันแบบ มันหมดไฟคอนเทนต์มันก็แบบทำไปเรื่อยๆมันก็ซ้ำมันก็มีสอนหาดาบนู่นนี่นั่นเนี่ย ผมก็พยายามหา map แบบใหม่ๆเล่นแต่มันก็แบบ มันก็ซ้ำๆเป็นแบบเป็นอนิเมะ Tycoon Simulator อะไรเงี้ย map ใหม่ๆแบบ ในระบบก็ไม่มี Tower Defense เหมือนเกมเนี่ยครับ ก็เกมใหม่ๆช่วงนี้เกมมันก็ซ้ำๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอนิเมะ Roblox จะกลายเป็นแบบอนิเมะอยู่แล้วเนี่ยเป็นคืนที่ 10 แล้วนะครับผม น่าจะมีประมาณ 15 wave ไหมน่าจะเท่า All Star อ๋อมี 10 wave นะครับผม แล้วก็เราก็จะ ได้อันนี้มา ได้ที่สุ่มมา 3 ตัว แล้วก็ได้เศษอันนี้มาก็จะมีให้กด next stage restart หรือว่าจะกลับไปล็อบบี้อ่ะผมกลับไปล็อบบี้แล้วกัน ผมก็อยากทำคลิปให้ทุกคนดูนะ แต่บางทีผมจะทำมันก็แบบหมดไฟไม่ว่างมั่งอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันก็น่าจะเป็นข้ออ้างแหละ จริงๆผมก็ขี้เกียจมั้ง เป็นระดับมี common rare super rare ultra rare แล้วก็ legend rare เราลองฝึกไหม มีให้ฝึกไหม ฝึกไงอ่ะ อ๋อ นี่ครับ น่าจะ กดตรงไหนอ่ะเงินหมดแล้ว โอ้ ผมเห็น quest ผมเห็น quest นะครับ player level 2 complete กดรับได้มา 10 ที่สุ่ม ได้สกอร์มากกว่า 20,000 ก็ได้มาอีก 3 อ๋อ อันนี้เป็น quest เหมือน quest damage นะครับผมของ All Star อันนี้นะเคลียร์ stage 1รับ มีรับ เนี่ยรับหมด ตอนนี้ผมมีที่สุ่มอยู่ทั้งหมด 45 อัน เราจะมาสุ่ม 10 โลกันเลย ไป จัดไป คุณคิโฮล่า เอฟเฟกต์อลังการมากนะครับ ตอนนี้ผมได้ เอ้ย SR นะครับ ผมได้คิรัวแล้วก็บูมา นะครับ เราต้องมาดูว่ามันดีไหม ดูตรงไหน นี่ ตรงนี้ นี่นะครับผม มีโทโดโรกิครับผม อยากใส่ไง อ๋อ นี่อย่างงี้ แล้วก็มี คิรัว บูมา มีใครกัน ซาสึเกะ คุริลิน แล้วก็ ผมไม่อยากเอาออกอ่ะ ผมชอบอิจิโกะแล้วขอพื้นที่ว่างให้คิริโตะได้เดินหน่อย อันนี้เป็นคิริโตะภาค GGO นะฮะ แล้วก็ได้มาแอตตา เอาคิริโตะเดี๋ยว มีแอตตา มีซันจิ มีบูมา นารุโตะ ไปอะไรนะ มดเซียน แล้วก็มีอะไรกัน หมดแล้ว เราไปเล่นกันอีกสักตาไป ไปดูตัวละครกัน แล้วก็สู่ด่าน2 นะครับผม น่าจะมีแบบ Extreme ด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคนยังไงแต่เพราะว่าตอนนี้มันเขียนว่า normal นะครับแสดงว่าน่าจะมีแบบ Extreme เหมือน All Star นะครับผม น่าจะคล้ายๆกัน แต่ All Star เล่นจบมันจะได้เป็นแบบพวกตัวผสมพวกกิกกี้ แต่อันนี้มันจะได้เป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะ พวกส่วนผสมแบบแร่เป็นแร่นะครับผมเป็นพลังเป็นแร่อะไรอย่างเงี้ยให้คนได้แบบเอาไปทำตัวอัพตัว คือ All Star เนี่ยจะใช้เป็น ตัวละครใช่ไหมตัวละครที่เรามีอยู่แล้วประมาณแบบส่วนใหญ่ก็จะ2ตัว3ตัวอะไรอย่างเงี้ย เก่งๆหน่อยก็หลายๆตัว แล้วก็จะใช้พวกตัวผสมนะครับ เรามาดูคิรัว ผมจะมาคิรัวก่อนเลย450คิรัวจะโจมตีเป็นเหมือนแบบ Circle LE นะครับผมเนี่ยเป็นอย่างนี้ เรามาดูกัน ผม skip เลยแล้วกัน มาดู skill ของคิรัวกันนะครับผม ตี ตี อ่ะ อ้าว อ้าว ทำไมไม่ตีอ่ะ อ้าว ทำไมไม่ตีอ่ะ อ้าว คิโลผมเป็นอะไรอ่ะทำไมคิโลผมไม่ตี ฮะ อ่ะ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  อ่ะ ทำไมไม่ตี คืออะไรอ่ะ ทำไมมีโซ่ด้วย อาจจะเป็นต้องเงื่อนไข อะไรสักอย่างนะครับผมถึงจะแบบ ไอ้นี้ได้ ไม่อยากเข้าบ้านผมไม่มีตังค์ ตังค์ผมไม่มีอ่ะผมขายมามันก็ได้แค่200กว่าบาท ผมไม่มีตัวเอื้อ เอื้อ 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 เอื้อเรียบร้อย ขอ restart ขอ restart ครั้งนี้เอาใหม่ครั้งนี้เอาใหม่ คือผมไม่รู้นะครับว่าทำไมคิดว่าผมถึงมันถึงไม่ตีนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือมันต้องแบบมีเงื่อนไขต้องแบบต้องใช้คู่กับตัวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผม มาแล้ว ไหนดูสิถ้าไม่ใช้คิรัวไม่ได้แล้วเราเปลี่ยน เอาเป็น นี่แล้วกันนะ นี่คิริโตะ ทำไมมันมีโซ่เหมือนกันเลย ทำไม อ๋อ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันไม่ชนะทางก็ไม่ฮะ ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ตีผมไม่เข้าใจ เนี่ยมันไม่ตี ทำไมมันไม่ตีอ่ะ ถ้ามันยืนเฉยๆอะ มันไม่ตี อะไรวะ แล้วขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะวางเป็น คุริลินแล้วกัน เดี๋ยวครั้งนี้ผมวางคุริลินแล้วกัน ทำไมอ่ะทำไมมันถึงไม่ตี มันเป็นอะไรหรือไงอ่ะหรือเวลผมไม่ถึงอ่ะมันเลยไม่ให้ใช้เลย แต่ผมก็สะสมมาเลยนะ ถึงแม้จริงจะไม่ได้อยากได้มันเถอะ เอื้ออีกรอบหนึ่ง เอาไหม เดี๋ยวคราวนี้ผมจะวางเป็นคุริลินแล้วกัน ได้รู้ว่าทำไมมันถึงอันนี้ เห็นจริงๆผมก็กำลังจะหาแบบอัดแต่ผมก็ไม่รู้จะอ่านอะไรอยู่ก็เห็นแบบนี้มันเด้งมาหน้า popular ในระบบผมก็เลยเอาแบบนี้ก็ได้น่าสนใจ ผมวางคุริลินเลย เนี่ยทุกคน เนี่ยทำไมมันติดโซ่อะทำไมผมใช้ไม่ได้อะ เป็นไรอะ เนี่ยมันไม่ยอมตีอะทุกคน อะไรวะ ทำไมไม่ตีอะ ไม่มีเสียงด้วยอ๋อผมปิดเสียงอยู่นี่หว่า ทำไมไม่ตีอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ ขายทิ้งเลย มีตัวอะไรตีได้อีกอ่ะ คือไงทำไมมันถึงไม่ตีมันเป็นอะไรอ่ะ อะไรนะ สร้างโดย OHM ลองวางเดี๋ยวนะ ถ้าเงินถ้าบ้านไม่แตกแล้วเงินมันมีพอดีผมจะลองวางโทโรกิดู แต่ผมว่าแตก เรียบร้อย ทำไมอ่ะ แล้วผมกลับไปรับพี่ ทำไมอ่ะทำไมมันวางไม่ได้ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเราต้องเทรนมันเหรอหรือไง คือไงผมไม่เข้าใจอ่ะ ไหนดูดิ สุดท้ายก็ต้องกลับมาดู เดี๋ยวนะ มันอยู่คนละ ขวดเลยดีกว่า นี่ไง When you create a room เดี๋ยวนะ ผมขอลอง ดูดิ อ๋อ นี่ ให้ใช้ได้แต่ไอ้นี่ อ๋อ ผมก็ว่า ใช่ไหมผมคิดถูกไหมอะใช้ได้แต่ตัว C อะตัวอื่นใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ โอ้ เอ้ย เดี๋ยวนะ งั้นเราก็ไปเล่น Infinite ไหม เอาผมเอาตัวอะไรออกไปอะ ไม่ได้เอาออกนี่หว่าเอ้ย เอาออกนี่หว่าเอาโทโรเกียว ตรงนี้เปลี่ยนเป็นคูรีลิน เราไปเล่น Infinite ต้องเลเวล10ก่อนอีก โอเค ไม่เป็นไร งั้นก็ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ได้เติบโตขึ้นไปด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าอยากให้เกมนี้แบบให้ผมเล่นอีกก็ หรือจะสอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผม ผมก็จะไปอ่านนะครับผม จริงๆผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม ชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะครับผม หรืออยากให้เล่นแบบไหนก็บอกกันได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย